วันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องตารางธาตุนะครับ ตารางธาตุที่เราเห็นอยู่ในหน้าจอเนี่ยครับ ความจริงแล้วเนี่ยก็ได้รับแนวคิดจากนักวิทยาศาสตร์ชาวรัสเซียคนหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า เมนเดเลเอฟนะครับ เมนเดเลเอฟเนี่ยเสนอให้จัดเรียงธาตุตามน้ำหนักอะตอม น้ำหนักอะตอมจำคำว่าน้ำหนักอะตอมได้ใช่ไหมครับ นะครับ แต่ว่ามีปัญหาเรื่องการจัดเรียงธาตุอยู่พอสมควรนะครับ มีการสลับกันบ้าง จนปัจจุบันนะครับ มีนักวิทยาศาสตร์ที่ชื่อว่าเฮนรี่โมสลีย์นะครับ ได้เสนอให้จัดเรียง ธาตุนะครับ ตามเลขอะตอมจำให้ดีนะครับ ตามเลขอะตอม ตัวอย่างเช่นไฮโดรเจนเลขอะตอมเป็น 1 ก็อยู่เป็นลำดับแรกนะครับ ตามมาด้วยฮีเลียมซึ่งมีเลขอะตอมเป็น 2 ลิเธียมเลขอะตอมเป็น 3 เบริลเลียมเลขอะตอมเป็น 4 โบรอนเป็น 5 แล้วก็ไล่ตามกันไปนะครับ 6 7 8 9 10 ในตารางธาตุเนี่ยครับ ครูแบ่งมันเป็นทั้งหมด 18 คอลัมน์ นะครับ โดยมีธาตุเนี่ยอยู่ทั้งหมด 16 หมู่ ได้แก่หมู่ 1A ตามแนวดิ่งนะครับ หมู่ 2A หมู่ 3A หมู่ 4A 5A 6A 7A แล้วก็ 8A นะครับ ธาตุหมู่ A ครูเรียกมันว่า representative นะครับ ส่วนธาตุหมู่ B ที่แทรกระหว่างหมู่ 2A กับหมู่ 3A นะครับ พวกเราดูนะ 3B 4B 5B 6B 7B 8B มี 3 หมู่นะครับ 8B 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 1B แล้วก็ 2B ธาตุหมู่ B นี้ครูเรียกมันว่าธาตุ transition ทันไหมครับ หมู่ A เรียกว่า representative หมู่ B เรียกว่า transition พวกเรารู้จักหมู่ไปเรียบร้อยแล้ว คือการจัดตามแนวดิ่งนะครับ คราวนี้มารู้จักคาบบ้างครับ คาบก็คือตามแนวนอนนะครับ อันนี้เรียกว่าคาบที่ 1 คาบที่ 2 คาบที่ 3 คาบที่ 4 ครูสมมุตินะครับ พวกเราลองคิดตามไปกับครู ธาตุที่อยู่หมู่ 3A คาบที่ 4 ใครครับ หมู่ 3A คาบที่ 4 GA แกลเลียม ดูเป็นหรือยังครับ แมกนีเซียมอยู่หมู่ไหนครับ แมกนีเซียมอยู่หมู่ไหนคาบไหนครับ อยู่หมู่ 2A คาบที่ 3 ทันไหมครับ เหล็กครับ Fe เหล็ก เหล็กอยู่ธาตุที่คาบที่เท่าไหร่หมู่ที่เท่าไหร่ครับ เหล็ก Fe นะครับ อยู่ 8B คาบที่ 4 ทันไหมครับ ทันไหม อาร์กอนบ้างครับ AR อาร์กอน แก๊สเฉื่อยนะครับ อยู่ 8A คาบที่ 3 ทันไหมครับ ซีเซียมครับ อยู่หมู่ไหนคาบไหนซีเซียม CS นะครับ ซีเซียมอยู่หมู่ 1A คาบที่ 6 ดูหมู่ดูคาบเป็นหรือยังครับ เป็นแล้วนะครับ คราวนี้ครูจะมาสอนเรื่องการจำแนก ธาตุในตารางธาตุนี้ แบ่งเป็น 3 กลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเรียกว่า metal โลหะ นะครับ กลุ่มที่ 2 เป็น metalloid กึ่งโลหะ สีเหลืองนี้นะครับ และกลุ่มที่ 3 เป็น non-metal อะโลหะ นะครับ พวกเราสามารถจำแนกได้สีเลยนะครับ โดยแนวโน้มเนี่ยก็คือธาตุที่อยู่ทางด้านซ้ายมือของเราเนี่ย เป็นโลหะ ดูตามแนวทแยงนี้นะครับ เป็นโลหะยกเว้นไฮโดรเจน นะครับธาตุทางด้านขวามือเป็น อะโลหะ สีน้ำเงินนี้นะครับ เป็นอะโลหะ และไอ้ตรงทแยงเนี่ยนะครับ เป็นกึ่งโลหะ เป็นเมทัลลอยด์นะครับ ซึ่งเราก็ต้องจำหน่อยละว่ากึ่งโลหะที่ว่านี้มีใครบ้าง นะครับ ถามว่าเอาไปใช้ประโยชน์อะไรเรื่องโลหะอะโลหะเนี่ย เอาไว้ใช้ตอนจำแนก พันธะเคมีเวลาธาตุมันมารวมตัวกัน นะครับงั้นในเบื้องต้นครูสรุปตารางธาตุสั้นๆง่ายๆเพียงเท่านี้ก่อน นะครับธาตุปัจจุบันเรียงตามเลขอะตอมเลขอะตอมแทนจำนวนโปรตอนถูกไหมครับถ้าอะตอมเป็นกลางก็โปรตอนกับอิเล็กตรอนเท่ากันซึ่งเราจัดเรียงอิเล็กตรอนกันไปเรียบร้อยแล้วและสามารถทำนายได้ด้วยว่าอยู่หมู่ไหนกลุ่มไหนคาบไหนนะครับ พวกเรารู้จักโลหะกึ่งโลหะอะโลหะเรียบร้อยแล้วนะครับงั้นคลิปนี้ครูจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ